สวัสดีค่ะทุกคนทุกท่านนะคะ วันนี้วันที่ 24 พฤศจิกายน
ถนนนะครับ
2567 นะคะสวนสนุก มินิช้างนะทุกคน คนเยอะมากเลยนะคะ วันนี้นะคะ เราเดิน กว่าที่จะมาถึงนะคะ ทุกคนเนาะ น้องช้างกำลัง ทานอาหารกันนะคะ รับของชำร่วยจากทุกคนอยู่นะคะทุกคน
ใครที่เดินทางมาแล้วนะครับก็ยังมีที่นั่งที่มีที่ยืนนะครับยังมีอีกรอบนะครับ ถ้าหากว่าท่านยังอยู่ ภายใน
มาไว้
งานช้างแฟร์นะครับ
ได้กระเป๋า
เรามีอีกรอบนะครับรอบ2 ทุ่มกว่าๆนะครับคงจะได้ถึง2
นี่นะ
ทุ่มครึ่งนะครับป้ายนะครับผม
นะคะทุกคน
ท่านจะไปก่อนเวลานะครับ
อันนี้คือบรรยากาศ
ต้องรออีกหนึ่งรอบนะครับนะครับถ้า
เกือบวันสุดท้ายแล้วคนเยอะนะคะทุกคน
ไม่สะดวก
เราไม่รู้ว่าเราจะมุดเข้าไปได้หรือเปล่า
ก็จะยืนชมนะครับอาจจะเหนื่อยหน่อยนะครับโดยเฉพาะท่านที่ยืนชมนะครับยืนนานๆก็เหนื่อย
เรายังหาทางเข้าไม่ได้เลย สงสัยเราต้องรอรอบสองแล้วนะคะ
เดี๋ยวต้องรอ
ตรงนี้
อีกรอบก็ได้นะครับผม
ไปนะคะทุกคนเนาะ
อยากจะชมรอบนะครับชมรอบนิดๆหน่อยๆนะครับก็ตามสะดวกได้เลยนะครับผมก็ตามสะดวกครับ
นำโชค นี่เราจะเห็นไหมเนี่ยทุกคน จุดนี้ใช่ไหม ไปแน่ไปแน่
เหมือนเดิมนะครับ นักท่องเที่ยวนะครับที่ มาให้กำลังใจนะครับกับการแสดงของเรานะครับ
เข้ามาแล้วนะทุกคน
โชว์ แน่นทุกรอบเลยนะครับแน่นทุกรอบเลยแรกๆก็ยังไม่เยอะขนาดนี้นะครับว่ายังไม่มีใครรู้จัก
นี่นะคะ โอ้พี่ดาว สี ทองนะวันนี้ น้องดาว
ยังไม่รู้ว่า
สีเก้าสอง
บริเวณตรงนี้นะครับมีการแสดงมินิช้างโชว์ด้วย
นะคะ นะคะ
และหลังจากนี้นะครับเริ่มเยอะแล้วนะครับเจอกัน
ภาพบรรยากาศอันนี้พี่นำโชค
เสาร์อาทิตย์นะครับวันหยุดเนี่ยนะครับเริ่มเยอะมาก
พี่หลักกำแพง นั้นพี่ดาวนะ
วันพรุ่งนี้อีกหนึ่งคืนนะครับวันพรุ่งนี้วันจันทร์นะครับเป็นคืนสุดท้ายนะครับเป็นคืนสุดท้ายนะครับวันพรุ่งนี้นะครับ ก็มาให้กำลังใจกันเยอะๆนะครับผม
นี่คือบรรยากาศในวันที่ 24 พฤศจิกายน 2567 นะคะ เราจะเก็บ ภาพแต่ละวันไว้นะทุกคนไว้ชมนะคะ แล้วเราจะมุดไปน้องดาวฝั่งโน้นนะทุกคนเนาะ น้องดาวนะคะทุกคน มุดมาถึงน้องดาวแล้วนะ วันนี้คนแน่นมากเลยนะคะทุกคน เรามุดจนมาถึงน้องดาวนะคะ
ทองสวย
ก็ สวนสนุก ช้างมินิวันนี้
เดี๋ยวเรา
คึกคักมากนะคะ
เตียงไว้นะ เตียงไว้นะ
ก็ถ่ายรูปกับน้องช้างนะคะทุกคน
ความสบายเลย
เนี่ย ชมความน่ารักของน้องดาวแล้วก็พี่ๆช้างนะคะน้องช้างทุกเชือกนะทุกคนเนาะ
ขึ้นเลย
สนุกสนานกันมากนะคะในวันที่ 24 พฤศจิกายน 2567 นะคะ
อยากดูด้วย อยากเข้าใกล้ผมความ ดูบอกไม่มี ขอบคุณมากครับขอบคุณคุณพี่นะครับ อยากสนุกกับช้างด้วย ดูความน่ารักของคุณ
จ้ะ
หมายถึงว่าเป็น ตรงนี้เลยนะครับ เดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่นะครับ ทีมงานนะครับจะเดินจำหน่ายอาหารก่อนเลยครับผมเพื่อความสะดวกนะครับในการ ซื้อนะครับในการป้อนเนาะนะครับซื้อไว้ก่อนได้เลยนะครับซื้อไว้ก่อนได้เลยนะครับนั่งได้นะครับขอบคุณมาก อยากชมอยากชมนะฮะอยากดูด้วยนะ <laughs> อยากดูอยากดู เนาะขอบคุณครับผมนั่งก็ได้ครับผมกลัวช้าง แน่นอนช้างเราก็ ตัวใหญ่ด้วยนะครับวันนี้ ใช้งวงหรือว่างานะครับไปกระแทกอาจจะอันตรายเนาะนะครับโอเคครับตรงนั้นเลย นั่งตรงนั้นนะครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณผู้ช่วยนะครับขอบคุณนะครับ
พี่ดาวหล่อมากนะ
ก็เพื่อความปลอดภัยเนาะเพื่อความปลอดภัยก็พยายาม save นะครับไม่มีรั้วกั้นนะครับเขาก็พยายามนะครับทำรั้วกั้นไว้นะครับเพราะเป็นขอบเขตการของช้างของนักท่องเที่ยวนะครับ
ไปแล้วนะทุกคน วันนี้ก็
หลายแม่เหลือเกินขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณช่องน้องดาวมงคลครับผม
FC น้องดาวนะคะก็ ช่องดาวมงคลอีกแล้วนะคะ
เลี้ยงนะครับ 1,200คะแนนครับอาหารช้างนะครับขอบคุณหลายๆท่านเลยนะครับที่
โน่นนะคะน้องดาว ทุกวันเลยนะคะ
ติดตามช่องน้องดาวแล้วนะครับแล้วก็นะครับร่วมอุดหนุนสนับสนุนอาหารให้กับเด็กๆนักแสดงของเรานะครับ 1,200 คะแนนนะครับไม่เกี่ยวกับ 3,000 คะแนนนะครับที่ได้อุดหนุนไว้ทุกวันนะครับผมนะครับ พรุ่งนี้อีกหนึ่งคืนนะครับ
น้องดาวก็จะมี
3,000 คะแนนพรุ่งนี้ 3,000 คะแนนนะครับกราบขอบคุณนะครับแม่
3,000 คะแนนทุกวันนะคะ
FC ของน้องดาวมงคลด้วยนะครับ
ทุกๆวันนะคะก็จะมี FC แม่ๆนะคะ แฟนคลับน้องดาวมงคลนะคะก็จะ ให้คะแนน อาหารน้องช้างวันละ 3,000 คะแนนนะคะทุกคน ทุกๆวันนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณ แม่ๆ FC แฟนคลับ ของ พลายน้องดาวมงคลด้วยนะคะ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะ เอานะน้องดาวเดินหน้าเลยนะทุกคน นำหน้าเขาไปเลย พี่ดาวนะคะ ค่ะ FC ทุกคนทุกท่านนะคะ เราก็พาชม น้องช้างออกกำลังกายเล่นห่วงยางฮูลาฮูปนะคะทุกคน นำทีมน้องดาวนำทีมพี่ๆน้องๆช้าง สนุกสนานกันนะคะ ดูท่าทาง ช้างแต่ละเชือกไม่แพ้กันเลยนะคะทุกคน ที่สวนสนุกมินิ ช้าง ในวันที่ 24 พฤศจิกายน 2567 นะคะ เก็บบรรยากาศความสนุกของน้องๆช้างนะคะ ทุกเชือกให้กับทุกคนทุกท่านได้ชมกันนะคะ เรามาชมกันต่อกันเลยนะคะทุกคน
ขอเสียงปรบมือให้กับทีมงาน น้องดาวช้างน้อยของเราด้วยนะครับโอ้โหหมุนห่วงดูเล่าได้หมุนได้สะใจแล้วก็หมุนเก่งด้วยนะครับห่วงไม่ยอมหยุดจากตัวเลยนะครับนะ ตั้งเองครับ เดี๋ยวโชว์ต่อไปนะครับผมจะ
ชมน้องช้าง เล่นห่วงยางเสร็จแล้วก็มาชม
มาแสดง เต้นรำนะครับ
น้องๆ
แฟนได้ชมกันต่อนะครับขอใช้อีกครับผม
เต้นรำมันๆกันต่อได้เลยนะคะทุกคน
เดี๋ยวรับไปครับเชิญนะครับ
แฟนคลับ เชือกไหนก็ เป็นกำลังใจกันนะคะ มาชมความสนุกกันเลยค่ะ
การน่ารัก
อย่างนะคะทุกท่าน แสงจันทร์นะทุกคน วันนี้นะดาวชุดขาวอยู่ไกลๆ
โอเคครับเอาเสียงปรบมือให้กับนักแสดงทุกเชือกด้วยนะครับผม
ทุกคน
เรื่องไอรอนนะครับ
เราก็มาเก็บบรรยากาศนะคะช้างสวนสนุกแล้วก็พี่ดาวแล้วก็ หลากหลายเชือกเลยนะคะทุกคนให้กับทุกคนทุกท่านได้ชมกันในวันที่ 24 นะคะ 4 พฤศจิกายน 2567 ความน่ารักของ คนแล้วก็พี่ๆนะคะ ในมินิ ช้างนะคะของ ประจำวันที่ 24 พฤศจิกายน 2567 นะ ช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์ก็ เก็บบรรยากาศน้องดาวให้กับทุกคนทุกท่านได้ชมกันนะคะก็มาหวังว่าทุกคนทุกท่านก็คงจะถูกใจนะคะเพื่อนๆเนาะ เก็บ ไว้นะคะน้องดาวไว้ให้กับทุกคนทุกท่านได้ชมกัน เรื่อยๆนะคะทุกคนจนกว่าจะถึงวันที่ 25 นะคะทุกคนเนาะ ไปทั้งกลุ่มแม่บ้างหลายๆกลุ่มนะคะทุกคน ขอบคุณทุก love นะคะ ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่มาส่งกำลังใจให้น้องดาวนะคะ ในวันที่ 24 พฤศจิกายน 2567 นะคะ แล้วก็หวังอย่างยิ่งว่า FC ทุกคนทุกท่านก็คงจะถูกใจในคลิปของเรา ไม่มากก็น้อยนะคะ หากผิดพลาดประการใดต้องกราบประทานไป FC ไว้ ณ ที่นี้ด้วย ขอบคุณทุก love ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุก ๆกำลังใจที่ให้การสนับสนุนช่องของเรานะคะ รักน้องดาวแล้วก็พี่ช้างนะคะ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้เรานะคะ กดไลค์กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆไว้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดชมนะคะ ก็รอ ชมคลิปใหม่ๆทางช่องของเรานะคะ และเป็นกำลังใจกับช่องของเรานะคะสำหรับคลิปนี้แอดมินขอตัวลงไลฟ์ก่อนนะคะ สุขสวัสดีจะมีแก่ทุกคนทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ